คนแรก
ใครออกก็คือคนแรก
คนแรก
โอ้น้อยออก
โอ้น้อยออก
ไอ้ปิ้น
เอ้ยเป่ายิงฉุบ
สองคนนี้เป่า
สาม
เป่ายิง
ยิงฉุบ
สอง
ฉุบเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบกัน แพ้คนแรกแพ้คนแรกก็ได้
คนแรก
หนึ่งสอง
ใส่จานเลย
ออก
คนที่สามยิงฉุบ
สาม
คนที่สี่คนที่ห้า
เออ
คนแรกเชิญ
เอา
ทำไงดีเดี๋ยวมากีบให้ปีนแล้วปี
เอ
present
อเดี๋ยวฉัน present เอง
เฮ้ย
เอาเร็วดิ
ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ อย่างแรกก็คือ เป็นเมนูที่เราอาจจะเคยกินตามร้านอาหารอีสานทั่วไป
ยายหลอมเหรอ
แต่ว่าอันเนี้ยคือพอกินแล้วอะรู้สึกว่ามันอร่อย
อ่ะ
อ่อมสมชื่อป่ะ
กว่าร้านอีสานทั่วไป
อ่อมอ่อมสมชื่อ
ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่เขาเรียกว่าเป็นแกงอ่อมกับฟักทอง
อ๋ออ่อม
butternut pumpkin
อ่า
เดี๋ยวเป็นราคาที่นี่
ก็คือร้านร้านเรื่องราวร้านเรื่องราว
ร้านเรื่องราวร้านเรื่องราว
เออใช่ใกล้บ้าน
แกงอ่อม butternut
ร้านเรื่องราว
ไม่คือต้องบอกว่า
รู้เลยบัตเตอร์นัท
butternut
ที่เลือกร้านนี้เพราะว่า
ใกล้บ้านมึงสุดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าไม่เคยกินร้านไหนอร่อยเท่าร้านนี้มาก่อน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเรียกเลือกร้านที่หนึ่งในใจจริงๆ
เฮ้ยนี่แสดงว่าใส่ใจ
อันนี้ยังไม่หมดใน
ใช่
list
กล่องร้านเรื่องราวอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อ๋ออ๋อ
ใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้โห
พี่ออย มีอะไรจะมาขาย
แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นยำแหนมที่รู้สึกว่ากินร้านเนี้ยก็ยังหาร้านไหนที่อร่อยเท่าร้านเนี้ยไม่ได้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นสายแซ่บไปแล้ว
ยำแหนมยำแหนม
ผ่าน ผ่านทางด่วน
เฮ้ยน่า
แต่ว่า
พอดีใช่ไหม
กินอ่ะ
อันถัดไปเนี่ย เป็นเมนูเชงเชง
เชงเชงคืออะไรข้าวมันไก่
บะหมี่เหรอข้าว มันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่สว่างอรุณ
เออ เป็น feel ที่แบบว่า ข้าวมันไก่ที่ที่อร่อยกว่านี้อาจจะมีเยอะ
รู้หมด
แต่ข้าวมันไก่วัยเด็ก
อ่า อันนี้
เข้ากันไก่ไว้ดิ
นึกออกปะ กินแล้วเป็น
แต่อันนี้คือ
ก็
feel แบบ
พักโหวตกับปินก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของพัก
คือซีอิ๊วดำ
ของหนูเลยเป็น
กับปิน
เฮ้ย
เบอร์หนึ่งของหนู
ในกรุงเทพ
เอ้ยโอ้โห
ใช่ คือมันไม่ใช่ข้าวมันไก่ที่แบบว่าหวือหวานนะแต่มันเป็นข้าวมันไก่ที่แบบข้าวหอมน้ำซุปหอม
อ่า
แต่
ไม่ใช่หอมแบบคาโนอ่ะ
แต่เป็น
แต่แต่แต่
เออ
ไม่จริงจริงจริง
แต่ประเด็นแต่ประเด็นคือมึงซื้อมาห่อเดียว
ไม่ก็กลัวมันเยอะเ
อ๋อ
หลายอย่าง
กินเออ
หลายอย่างหลายอย่าง
โหจะกินอิ่มเลยเหรอน้อง
เออ
เออ
น้อง
เออไก่ก็ต้องไก่ก็ต้องเป็นตัว
นี่จะกินกันคนละห่อไม่แล้วทำไมเราไม่เอาจานมาใส่เลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
ก็
เออ
ก็อุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป
เดี๋ยวก็ไปอุ่นไง
อ๋อ
อุ่นให้
อ๋อนี่ไง
และอันอันถัดไปนะคะ
ไอ้อย่างงี้แพ้แพ้ต้องช่วยอุ่นทุก
ซื้อมา
ไม่หมดค่ะ
คนนะไม่งั้นมันไม่ไม่แฟร์
บอกแล้วว่าใส่ใจครับ
แพ้ต้องช่วยทุกคนอุ่นนะ
อันนี้เป็นร้านหมูกรอบที่
เออ
เป็นเป็นร้านหมูกรอบที่หนึ่งในใจหนูเลย
เออทำคอนเทนต์
อ่าร้านอะไรร้าน
เฮ้ย
อ่
ยิ่งกว่าในศูนย์อีกเหร
อะไรร้านอะไร
า
อ
เฮ้ยอย่าแปะไม่อย่าเปิด
ในในในศูนย์ก็สู้เฮ้ย
ร้านนายจิวร้านนาย
ในจิว
ติดติดติด
จิว
เฮ้ยเอ้ยใน
ติด
โรงแรมมารวย
จิว
เคยกินยังที่ปทุม
อ๋อในจิวในจิว
ไม่เคย
โรงแรมมารวย
คือว่าปกติเวลาเราเจอหมูกรอบอะถ้าเขาเนื้อนุ่มอะ
ผักป่ะผักป่ะ
ตัวมันอะมันจะมันมากเข้าใจปะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเนื้อนุ่มแล้วตัวหนังอะมันก็จะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กรอบ
เฮ้ย
กินเลยได้ไหม
เฮ้ย
กินได้
เฮ้ย
ลองชิมก่อนเลยลองชิมก่อน
เฮ้ย อันนี้มันหมูกรอบสไตล์ฮ่องกง
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าปีนั้นไม่ชอบเป็นแบบทอดทอดมันจะเป็นสมองขึ้นมาแต่อันนี้เขาจะอบ
ใช่ คือถ้าทอดอะตัวหนังอะมันจะไม่ลีน
อ่าอันนี้
แล้วเนื้อมันจะกระด้างถ้าหนัง
อันนี้คือย่าง
นี่ไง
แต่ว่าอันเนี้ยคืออบ
ยาก
โอ้
เฮ้ย
ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้อุ่นเลยยังไม่ได้อุ่น
เฮ้ย จิ้มจิ้มห้องก็ยี่อยู่จิ้มห้องก็ยี่
อ้าว
ยังไม่ได้อุ่นยังไม่ได้แต่อันเนี้ยหนังจะกรอบแล้วเนื้อก็จะนุ่มจุยซี่
โคตรเลย
เฮ้ยโอ้
โอ
ย้
เออบอกเลยว่ามี
ยงั้นแป๊กไม่อุ่นก่อน
โอ้โห
story ครับ
มีหญิงป้า
อ่ะ ร้านเนี้ยก็คือ
เฮ้ยหมูกรอบไม่อร่อยอ่ะ
ร้านนี้ก็คือ เอออร่อย
อร่อยปะ
น่าเลย
อร่อย
โอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสิน
อืม
หมดยังหมดยังหมดยัง
ดิ เฮ้ย
ไม่เห็น
มี present ด้วยคุณแม่มี present ด้วยครับ
อาหารนี้นะคะ
อะไรคะ
เฮ้ย เยี่ยม
อันนี้เชนหรือเปล่ามันเชนหรือเปล่า
เยี่ยมมาก
อันนี้เชนนะ อันนี้เชนนะ
อ้าว
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเจอสักพักมีคนมา present
เป็นเชน เชนนา
ใช่เหรอไม่ไม่ไม่
ด้วยนะ
อันนี้อยู่ริมถนน ร้านอยู่ริมถนนเพราะ
อ่า
ไม่แต่เขามีหลายสาขา
ยังอยู่ในคอนเซปต์อยู่อันนี้มีสาขาเดียวเพราะว่ามันคือสาขาสนามบินน้ำ
อ่าใช่
ไม่มีสนามบินน้ำหนึ่งสองสามสี่เด็ดขาด
อ่า อ่า
มีแค่สนามบินน้ำเดียว
อ่า นี่นี่นี่
ถูกไหม
ไม่มีสาขาอื่น
นี่
อันนี้คือ
ถูกไหม ต้องบอกว่านะคะ สาขานี้มีสาขาเดียว
นี่
ก็ยังมั่นใจอยู่ที่สนามบินน้ำสาขาเดียว
ไปต่อ
คุณไม่สามารถ
โอเค
โอเคโอเคโอเคยอม
ไปหา
มีที่เดียวมีที่เดียว
ยอมยอม ยอมยอม
สองสามได้ไม่มีเลยเห็นไหม
เออเออเออ
ต้องบอกบอกว่าคุณเสียงดังกันเกินไป
เออ
นะนะเออ
เออ
เดี๋ยวเราต้องเปิดให้คุณดูก่อนว่า เรามีการเตรียมการไว้สำหรับมื้อค่ำและมื้อดึก
เฮ้ย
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 อันนี้หั่นแล้ว อันนี้ยังไม่หั่น
เลิศอ่ะเลิศ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย เอ้ย มีแต่ผัก
เฮ้ย แต่ว่าเรามีผักใส่ในถุงมาอย่างเรียบร้อย
อ่า
อ่า
ออร์แกนิกหรือเปล่าไม่รู้ที่แน่ๆล้างแล้ว
ล้างยังคะ โอเค
อ่า
โอเค ที่มันพิเศษมากกว่ากล่องอื่นๆพี่ต้องบอกเลยเพราะพี่สั่งให้หั่นมันไม่หั่น
อ่ะ ยังไง
อ๋อ
พี่เลยมาหันเองเหรอ
พี่ก็เลยต้องหั่นเอง
อ๋อยังไม่ เอา
อ๋อ
ไหนอะ
ไหนอะหันยังอะ
แล้วกล้วยไหมไม่หั่นนะ
ก็สั่งให้เขาหั่นเขาไม่ยอมหั่น
แล้วแตงอะ
เขาอาจจะไม่หั่นอยู่แล้วป่ะคะ
ก็คือจะมาหั่นตอนนี้
จริง ๆ เขาจะต้องหั่นให้ เพราะสั่งไปแล้วว่า
เอาเหรอ
กล่องใหญ่หั่นกล่องเล็กไม่หั่นนะคะ
อ๋อ
อ่า
งั้นกินกล่องเล็กก่อน
เดี๋ยวเขาหั่นกล่องเล็กเฮ้ย
จะหั่นก็หั่นเถอะอุ้ย
ไม่แน่มีรอยแกะ
อ่า
อ่า
เขากินไหม
ไม่หัน
ไม่
ไม่
อ่าอ่าเห็นไหม
อ่าคุณติ๊บไปเลย
ไปเลยครับเข้าหัวครับ
ไปแล้วค่ะ
อันนี้ต่อไป
ไปหั่น ไปหั่นค่ะ ไปหั่น
อ่ะไปหั่นก่อน
อันนี้เขาเรียกว่า whole food ไง
โอเค เออ
มันมาแบบว่าให้เห็นว่าแบบเป็นชิ้นๆ
อ่าใช่ใช่แล้วมันแกะกล่องทำไมวะถ้ามันไม่หั่นให้เนี่ย
เออ พยายามช่วยพยายามช่วยอันนี้นะครับเป็นเมนูที่ต้องบอกว่า
อ่ะใครคน ให้ทุกคนกินจากรับชื่อร้านก่อน
อ่า
อ่าใช่ คือจริงๆที่เลือกร้านนี้เพราะว่าชื่อร้านเนี่ยก็
มงคลเหรอมงคล
มงคลละมงคลละ
เออ
อ่า
เหมาะกับปีใหม่
เฮ้ย
อ่ะมีสองสาขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแล้วเขาตอนที่เหลือสองครับ
เหรออย่างนี้ก็เรียกเชน
ไม่เชนครับไม่เชนครับอันนี้เจ้าเจ้าเจ้าของเขาเปิดขยายสาขา
ไม่เชน
อ๋อ
เขาขายดีครับแต่ว่าชื่อร้านดีใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกร้านนี้เพราะว่าผมเอ่อวันนั้นนอนประมาณตีสามนะครับแล้ว
โอ้ยแล้วยาวอ่ะ
นั่งนั่งเล่น เฟซบุ๊ก อยู่ แล้วก็เห็นแบบว่าโฆษณาขึ้นมา
เออเออเออ
โฆษณาว่าเมนูเป็ดกีตาร์เจ้าแรกในประเทศไทย
คุณเคยกินยัง
เอ่ออันนี้เมียสั่งนะครับปูปูปู
อะไรอ่ะ ปูนิ่ม
ปู
ปูนิ่มปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับ
นี่เปิดกระเทียมเหรอเยี่ยมมาก
แล้วก็อีกอันนึงก็คือหมี่หมี่อะไรนะหมี่ฮ่องกง
หมี่ซั่ว
มีฮ่องกง
หมี่ฮ่องกงนะครับ เนี่ยเป็ดเป็ดเอ่อเป็ดอะไรนะเป็ดกีตาร์เป็ดกีตาร์เนี่ยมันจะคล้ายกับเป็ดปักกิ่งมากๆแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักในนามของเป็ดปักกิ่งถูกไหมครับแต่ว่าเป็ดปักกิ่งเนี่ยเขาจะตัดเนื้อกับหนังแยกชั้นกันออกอย่างชัดเจน
เป็ดกีตาร์เจ้าแรกเลยนะ อ่า อ่าฮะ
อ่
นึกออกไหมครับแล้วก็
แล้วอันเนี้ย
า
จะเอาหนังไปแบบว่าไปอบไปย่างให้มันกรอบใช่ไหมครับแต่ว่าเป็ด
อ่า อ่า
อืม
กีตาร์เนี่ยแตกต่างออกไป เพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียว
อืม
นี่ดู TikTok มาเยอะ
มันมีแล้วครับ
แต่ว่ามันเป็นหนังและเนื้อติดกัน
เฮ้ย
นะครับโดยที่เขาเลาะเอากระดูกแข็งๆของเป็ดเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
แต่เหลือ
โอ้โห
โอ
ไหนไม่เห็นมีสายเลย
้ย อ่ะ
อ่ะ
ลืมสาย
นะ
สายอะไรอ่ะ
นี่ไงสาย
กีตาร์ไงเออ
นี่ไง เขาเขา
แนวแนวต้าแนวต้าแนว
เขาให้สายมาเส้นหนึ่งนะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตา
เฮ้
เอ้ยน่ากิน
โอ้โห
ย
เฮ
เฮ้
้
ย
ย
เฮ้ยหอม
เป็ดแดงปะเนี่ย
เก่งมาก
โอ้โหแล้ว
หอมหอม
คนที่ชอบกินเป็ดเนี่ย ถ้าได้กินนะครับ
อุ่นนะครับไปอุ่นเลยครับ
พูดมาขนาดนี้นะครับ ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ที่เลือกเมนูนี้เพราะว่าอยากกินมากๆนะครับ แล้วก็
เออ
เก็บสายกีตาร์ไว้ก่อน
เขาบอกว่าทีเด็ดเนี่ย คือซอสของเขา
อ่า
อืมมีถุงเดียวเห
ซอส
มีกี่ถุง
รอ
มีถุงเดียว เอ๊ะทำไมให้ถุงเดียว
ไม่เราซื้อเป็ดมาอย่างเยอะเลย
เออเป็ดตัวใหญ่ทำไมให้ซอสแค่ถุงเดียวล่ะ อ่ะโอเค
อ้าวทำไมไม่เอาช้อนส้อมมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรากิน
แต่ว่าอีกสองเมนูนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่า
ของแบบกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออโอเคโอเคโอเค
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องแต่จริง present ด้วยได้นะครับ อันนี้คือปูปูนิ่ม
อืม
ทอดกระเทียม
อืม
นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังกรอบอยู่หรือเปล่า
อืม เออ
เดี๋ยวต้องให้เชฟแพ็คช่วยนะครับ ส่วนหมี่หมี่ฮ่องกงนี่ก็คือเป็นเมนูที่ฮูก้ากินได้
เออ
อ่า
อ่างั้นเก็บไว้ได้แล้ว
อ่าเชิญคิวต่อไปค่ะเชิญคิวต่อไปโอเค
พี่ใจ
สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับมาพร้อม
ดูต้องดูตอนไหนต้องดีเหรอ
กับร้านอาหารที่ชื่อว่าห้องอาหาร
แล้ว
แพรวอันนี้เนี่ยเป็นร้านที่เราดั้งด้นไปตั้งแต่เราได้
อ๋อ ดับดู
ดังโดน
เราได้ทราบโจทย์
ดังเนี่ย
โอ้ยขออนุญาตกินก่อนได้ปะ
เราได้ทราบ
โอ้ยไม่ได้
ข่าว
ได้กินแล้ว
โจทย์นะครับ ว่าให้หาร้านอร่อยนะครับ แล้วจะเป็นร้านอื่นในช่วงนี้ไปไม่ได้เพราะนี่เป็นร้านที่เรารับประทานเมนูไหนก็อร่อย
อ่าแต่ว่าที่สั่งมา
นะครับ ไม่อร่อย
ไม่ไม่เคยกิน
ไม่อร่อยเราไม่เอา
เออ
เออ
มานะครับ
เออเออ
ซึ่งเมนูที่เป็นจุดเด่นเนี่ย
อืมอยากให้ทุกคนกินกันอ่ะ
ก็คือ
ได้ได้
มันทำไม
เฮ้ยโอ้โหไม่
อ้าวเนี่ยมันเนี่ยมันไม่มีความสนใจเลยอ่ะโห
อะไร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 มามา
โห
เดี๋ยวมาตั้งใจฟังตรงนี้
มามา
ก็
ให้
กินไปฟังไป
คือ
เออกินไปฟัง
ได้
ปู
ไป
พริกเนี่ยปกติพริกจะสีอะไรฮะพริกจะ
สีเหลือง
สีเขียว
สี
สีเหลือง
สีเขียว
ไม่ใช่ฮะ
ปากตา
สีเขียว
สีแดง
สีเหลืองสีเหลือง
สีแดงกับสีเขียว
สีเหลืองสี
สีเขียว
แต่นี้
เหลือง
<laughs> ไม่มีความพิเศษเลย
สีเหลืองธรรมดาธรรมดาอันนี้ธรรมดา
อันนี้เป็น ปูผัดพริกเหลืองนะ
อ่
ฮะ
ครับอ่
า
ธรรมดานะ
าเคยได้ยินเมนูนี้หรือเปล่า
ธรรมดา
ไม่ค่อยได้ยิน
เคยเคยได้ยินเคย
พี่บอล
ใช่เคย
ได้ยิน
น้อยครั้ง
กินเคยกินเออ
น้อยครั้งมาก
เคย
มันหากินค่อนข้างยาก
กิน ไม่ป้าปากซอยก็มี
นะครับ ไม่แต่อันนี้ต้องเป็นร้านแพรว
เอาน้ำหก
ฮะอันนี้ยังไงครับ
ของมึงอะบ้านกูก็มี
มากินก่อนมากินก่อน
เออ อันนี้คือปูผัดพริกเหลือง
โกรธ
ปูผัดพริกเหลือง
อ่า
แล้วก็มีอันนี้มาเป็น เมนูที่
เฮ้ย
อะไรครับ
ที่ปกติผมไม่ค่อยทาน แต่ว่าอร่อยจนผมทานนั่นก็คือ
อุ้ยหมูกรอบมาแล้ว
หมูกะปิ
อ๋อ
หมูกะปิ
อ่า
เออหมูผัด
ปกติเนี่ยใครๆก็จะรู้ว่าผมเนี่ยไม่ทานกะปิ
แล้วเรามีข้าวไหมนะ
ได้มี
อ่า
นะครับ จะมีอยู่น้อยร้านมากที่ผมทาน
ค่ะ
แต่ร้านนี้
กะปิ
ไม่ทำ
ไม่เคยทาน
ไม่ ไม่ใช่ร้านที่ทานคนที่ให้ทานปิด
ทาน ทาน ทานเป็นอะไรที่ทานง่ายนะครับ
อ๋อ หมูกะปิไว้สองเมนูแล้วสองเมนูแล้วอ่า
ทานง่าย อ่า และอีกหนึ่งอันเนี่ย
สุดท้าย signature
ปลาทอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้จิ้มเป็ดได้ไหม
ใช่เพราะเขาให้มาน้อยของคุณ
อ่าใช่
โฟกัสผิด มาก
เออ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
อันนี้เนี่ยคือเอ่อ กุ้งซอด
กุ้ง
ซอส
กุ้งซอส
กุ้งซอดทอดมะขาม
อ๋อ
อันนี้น้องฮูก้าสามารถทานได้
อันนี้อ่ะอันนี้ถือว่าคลิปเพื่อหลานก็
ข้าวมันไก่ฮูก้าทาน
อ๋อ
อ่ะจบแล้ว
เย้
เอาบ้านสุดท้ายบ้านสุดท้าย
ทันกับ ปิ้น
เฮ้ย
ยำแหนมแต่ว่ามั่นใจว่าอันนี้อร่อยกว่า
พูดขนาดนี้กินหมูกรอบ
มันมันมันมีที่มาที่ไปไงครับ
ที่มาที่ไปเนี่ยคือ
เฮ้ยฟังก่อนดิฟังก่อนฟังก่อน
หากินยากมาก
อ่า
หนึ่งเดือนเนี่ย ขายแค่แปดวัน
หนึ่งเดือนขายแปดวัน
ขายแค่วันจันทร์กับวันศุกร์
อ่า
ตอนไปซื้อนี่วันตอนแรกไปวันพฤหัสไม่ได้เออร้านไม่เปิด
อ๋อ
ต้องไปอีกวันหนึ่งต้องไปวันศุกร์
เฮ้ย
ถึงสามโมงเท่านั้น
เฮ้ย
ร้านปิดสามโมง
ร้านปิดสามโมง
เปิดกี่โมงฮะ
บ่าย
เปิดเปิดเช้าเปิดเช้า
เอาเว้ยเอาเว้ยยำแหนม
ซื้อมาสองชุดเลยเหรอคะ
ก็สองสองชิ้นเลย
สองชุดเลย
เพราะว่าราคาไม่ถึงค่ะ
เออ
อีกอันหนึ่งนะคะ
ยันยันคืออะไรครับ
ตื่นเต้นเลย
ซ้ำเป้ามีซ้ำเป้า
ไม่ซ้ำค่ะ ร้านนี้ไม่มีไม่มีเมนูค่ะ แต่เป็นแบบ house special อ่ามันมาจาก
ไม่ต้องสคริปต์ดิ
อ๋อเหรอ
สคริปต์
สคริปต์มา
มีสคริปต์
มันเป็นแบบสูตรประจำบ้านค่ะอืม
เฮ้ย
มันใช้แค่แบบว่าแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นผลไม้สด อันนี้คือแซงเกรียค่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยต้องกดอ่ะทำเองได้ไง
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นร้านที่ไม่มีเมนูค่ะ มันเป็นสูตรประจำบ้านค่ะ
อ้าวเองได้ดิ
อ้าวกูผิดเลย
อ่าอ่า
เขาก็มีร้านมาแล้ว
เขาก็มีร้านมาแล้วอ่ะ
แล้วแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
มันเป็นไวน์ที่หมักด้วยผลไม้สดค่ะ
อ๋อ
ผลไม้ มีผลไม้ผลแอปเปิลเขียวแอปเปิลส้มเลมอนค่ะ เป็นผลไม้ค่ะเออ
เดี๋ยวก็บอกดิเธอกำลังจะเปิดขาย
ใช่กำลังคิดค้นสูตรอยู่
เขามาทำ marketing
ใช่ใช่บ้าน หมดแล้วค่ะ
ไม่เอาอันนี้คือห้าร้อยแล้วเหรอคะสองอย่าง
เฮ้ยอันนี้อาจจะแพงกว่านั้นนะ
อันนี้เป็นพัน
ไม่แล้วนั้นน่ะก็คือรวมกัน
อันนี้ป่ะ
หรืออันนี้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้หมูแดง
พี่ต่างน้องแก้ม ปูผัดพริกเหลือง
เฮ้ย
แล้วทำไมพี่
อ้าวไม่ใช่เขาไม่ใช่คนเขียน
เขาหมายถึงว่าโบ
ใครเขียน
อันนี้ก็คือโหวตเมนู
เขาให้เขียนชื่อตัวเองอีวงเลย
ก็เมนูของพี่ต่าง
อ่าโอเค อ่ะ ปูผัดพริกเหลืองได้หนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องขอบคุณเพราะว่ามันอร่อยจริง
อ่า
พี่แพ็คต้องเหมา
อุ้ยพี่ปอยปูเหลือง เอ้า ไม่ที่โหวตเพราะว่าเขาไม่ให้โหวตของตัวเอง อ้าว
เออ
อ้าวอ้าว
เสียใจว่ะ
เฮ้ยพี่เฟิร์สก็ปูผัดพริกเหลือง
ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ได้เงินแล้วว่ะห้าร้อย
อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ
ชัยยา
อะไรอะไรมึงไป
นี่มันให้ผมครับ
ลายมือเหมือนหมอ
หมูกรอบ
ใช่ป่ะ
ชายาเป็นหมูกรอบ
อ๋อหมูกรอ
อ๋อพี่เขียนเอง
บ
โอ้โหแต่คน
โอ้โหพี่
โอ้ชัยยา
ผมโหวตให้คุณนะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยหมูกรอบอีกอ่ะ
อั
นนี้อะไรวะกุ้งทอดซอสมะขามปูนิ่มค่ะ
อันนี้ชัวร์อันนี้ปิ้นอันนี้ปิ้น
กุ้งมะขาม
ถามแล้วเหรอ
เอาเรื่องอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
อันว่า
อีกสองอีกสองหมูกรอบ
หมูกรอบ
เฮ้ยได้คะแนน
เฮ้ยเข้าแล้วเนี่ย
และสุดท้ายคือแหนมเนืองอ้าวแหนมเนืองอันไหนอ่ะ
ไม่ให้อ่ะมันก็อันนี้อ่ะ
นี่ไงแบบนี้
อันนี้มันคือยำแหนม
เออว่ะ
เฮ้ยพี่ปิ๊นกับเราได้เท่ากันแบบ
เฮ้ย
อันนั้นสามอันนี้สามสอง
ก็สามกับสาม
สามสามไงสามสามไง
นับตามเมนู
แต่ของเรามีสองอัน
มีสองอันอันนี้ถือว่าแบ่งครึ่ง
เออ
เฮ้ยสองบ้าน
ไม่ไม่ถือว่าเราได้ห้าคะแนนเหรอ
ไม่ไม่เรียกว่าเป็น
เขาเอาตามเมนู
เออ
โอเค โอเค โอเค
ไม่แล้วเดี๋ยวไปเล่นโป๊กเกอร์